งามบ่พี่น้อง งามบ่ ออกดอกตอกผลแล้ว ดู สวนหลังโรงงานครับ ตะไคร้ก็มี โอ้ย ยางดกต้นนี้ ยางดกเด้อพี่น้อง นี่ ยาว นี่คือข่า สวนกับผมเองนะครับ ดู โอ้ย แต่สิได้กินปลูกปีหนึ่งพุ้นเด้พี่น้องนี่ ผักบุ้ง เอามาเสียบ คือผักแมงลักก็มี มันงามบ่ ต้นหอม มาเบิ่งหอม หอมปลูกได้ 2 อาทิตย์ นี่คือหอม 2 อาทิตย์ งามบ่